ประชากร หกสิบเก้า ล้านคน จี ดี พี มากกว่า สิบห้า ล้านล้านบาท และข้อได้เปรียบด้านภูมิศาสตร์ที่เป็นศูนย์กลางของกลุ่มประเทศอาเซียน ทำให้ไทยเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ เป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญทางการค้ามายาวนาน ขณะที่อาเซียนเป็นภูมิภาคที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก และเป็นภูมิภาคที่ถูกมองว่าจะเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญในอนาคตตลอดช่วงเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา พื้นที่ภาคตะวันออกของไทย ได้พัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง แรกเริ่มจากโครงการ Eastern Seaboard ที่เกิดฐานการผลิตของอุตสาหกรรมสำคัญสำคัญ เป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้า รองรับการลงทุนภาคอุตสาหกรรมของประเทศ และมีความสำคัญในการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้พื้นที่ภาคตะวันออกของไทย เป็นภูมิภาคที่มีประชากร มีรายได้เฉลี่ยต่อหัว สูงเป็นอันดับต้นๆ
ก็ในในรอบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เข้าใจว่าอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามา ทดแทนพวก ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะจากการที่เรามี นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดแล้วก็อีกหลายๆนิคมอุตสาหกรรมเป็นส่วนที่ทำให้เศรษฐกิจของ Rayong เนี่ยเติบโต
คือจังหวัด Rayong คือ มันเป็นจังหวัดมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะคือเศรษฐกิจที่เขามาลงตรงนี้มันทำให้ภาคอุตสาหกรรม ก้าวหน้าขึ้นแต่ของเราก็มีธรรมชาติเรามีแหล่งท่องเที่ยวคือพวกเกาะเสม็ดเราจะเที่ยวทะเลเรามีเกาะเราจะไปภูเขาเรามีน้ำตกเรามีอาหารแถมเรามีแหล่งเงินทุนแหล่งงานอะไรพวกนี้ค่ะ มันกลายเป็นจังหวัดที่แบบครบครบทุกอย่างจริงๆ
เนื่องจาก Rayong เนี่ยมันมันเริ่มต้นจาก Eastern Seaboard มานะครับ Eastern Seaboard เนี่ยเป็นเป็นแหล่งที่จะรวมรวมโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็อีกอย่างมันมีท่าเรือท่าเรือน้ำลึกที่แหลมฉบัง แล้วก็มีท่าเรือน้ำลึกที่มาบตาพุดนะครับนั้นพวกท่าเรือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยเพราะผลิตสินค้าเสร็จแล้วสามารถส่งขายต่างประเทศได้นั้นในการขนส่งจากโรงงานอุตสาหกรรมไปท่าเรือน่ะมันก็ใกล้ใช่ไหมครับนั่นค่าขนส่งมันก็ไม่มาก แล้วก็ภาคตะวันออกมันอยู่มันอยู่ใกล้แหล่งกรุงเทพนั้นคนคนจากกรุงเทพที่มาเที่ยว Rayong ก็ไม่ไกลนั้นคนคนที่ใช้แรงงานจากกรุงเทพอยู่ Rayong ก็สามารถไปกลับเช้าวันจันทร์มาทำงานใช่ไหมครับแล้วก็วันศุกร์สามารถกลับกรุงเทพได้นั้นก็สะดวกสบายนะครับ นั้นโรงงานอุตสาหกรรมที่ Rayong ก็ทำให้เกิดขึ้นเยอะแล้วก็ต่างชาติมาอยู่ Rayong เนื่องจากว่า มันมีความสะดวกคนต่างชาติที่มาอยู่ภาคตะวันออกเนี่ย ทุกคนจะชอบแล้วก็ไม่อยากกลับไปประเทศของเขาเขาบอกอยู่เมืองไทยดีที่สุด
และเพื่อดำเนินการพัฒนาพื้นที่ภาคตะวันออกให้เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะการส่งเสริมการประกอบพาณิชยกรรม และอุตสาหกรรม ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ทันสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC จึงเปรียบเสมือนการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยครั้งใหม่ ให้สามารถเติบโตและรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจประเทศและเศรษฐกิจอาเซียน
ครับคือโครงการนี้เนี่ยความจริงเป็นโครงการต่อเนื่องจาก โครงการ ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก Eastern Seaboard ก่อนนี้นะครับรัฐบาลท่านนายกพลเอกประยุทธ์ก็เลย ดึงให้มาช่วยทำตรงนี้เพื่อพัฒนาต่อจากเดิมนะครับผมเชื่อว่าเราใช้เราใช้คำว่าเป็น เป็น Eastern Seaboard ภาคสมบูรณ์ เวลามันเปลี่ยนแปลงไอ้ตัวน้ำหนักของการให้การให้ความสำคัญในบางเรื่องก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ Eastern Seaboard เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาอยากจะให้ทำเป็นเมืองท่า กับกรุงเทพใช่ไหมครับตอนนี้คำว่าเมืองท่ามันก็ขยาย concept ไปมันไม่ใช่เมืองท่าที่เป็นจอดเรือ ขนของอย่างเดียวมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมโยงกรุงเทพแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสนามบินแล้วก็การทำการทำเรื่อง petrochemical เรื่องอะไรที่ที่เคยทำไว้ออกมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
นอกเหนือจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใหม่เพื่อต่อยอดจากศักยภาพและจุดแข็งของไทยในพื้นที่เดิม การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ยังเป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักที่มีความสำคัญ เพื่อให้เศรษฐกิจไทยพร้อมรับต่อการแข่งขันและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคต
ปัญหาเดิมๆก็คือการผลิตบัณฑิต โดยเฉพาะทางด้านสายอุตสาหกรรมในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราผลิตในรูปแบบเดิมๆ เสียงสะท้อนกลับมาว่าจบไปเสร็จ บริษัทรับเข้าไปต้องเอาไป train อยู่ หก เดือนหรือปีกว่าจะใช้งานได้ทำให้เขาเสียเวลาแล้วก็สูญเสียทรัพยากรเสียเงินเปล่าๆ
การศึกษาเนี่ยผมว่ามันยังตามไม่ทัน กับการเจริญเติบโตนะเป็นคำถามของผู้ประกอบการตลอดเวลาใช่ไหมครับว่าเอ๊ะทำไมผลิตออกมาไม่ตรงเด็กจบมหาวิทยาลัยมาก็ไม่ตรงก็มันพื้นฐานมันไม่ได้ นะครับเป็นแบบนั้น
การลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC จึงไม่ใช่เพียงความจำเป็นในการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต แต่ EEC จะช่วยยกระดับแรงงานไทย ให้มีทักษะและคุณภาพตามความต้องการของธุรกิจในยุคเทคโนโลยีใหม่ พร้อมรับต่อการแข่งขันในอนาคต สร้างอาชีพ สร้างโอกาสทางธุรกิจ และสร้างไทยให้ก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการขนส่งของอาเซียนต่อไป